สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ บลูอินไซด์ เจาะลึกทุกมุมของเชลซี อัปเดตทุกความเคลื่อนไหวของสิงห์บลู อยู่กับเราไม่มีตกข่าว
เชลซี ช็อกวงการ เปโตรวิชอำลาทีมแบบไม่ทันตั้งตัว ซบบอร์นมัธ ยี่สิบห้า ล้านปอนด์ แต่ที่เซอร์ไพรส์ยิ่งกว่า เชลซียื่นข้อเสนอแลกตัวสุดระทึก หวังดึงโรดริโก้จากราชันชุดขาว เรื่องนี้จริงแค่ไหน ดีลจะเกิดหรือไม่ไปติดตามกันครับ สวัสดีแฟนบอลทุกคนมาพบกันอีกครั้งกับการอัปเดตข่าวของสโมสรเชลซี ทุกวันในตอนเย็นแบบนี้ ที่ไหนสภาพอากาศเป็นอย่างไรกันบ้าง จะฝนตกแดดออก แต่ที่แน่ ๆ ที่นี่มีเรื่องราวที่น่าสนใจของเชลซี รอให้ท่านรับชมเสมอครับ เรามาเริ่มที่ข่าวแรกของคลิปกันเลย ล่าสุดบอร์นมัธคว้าตัวจอร์เยเปโตรวิช ผู้รักษาประตูเชลซีไปร่วมทีมเรียบร้อยแล้วนะครับ ด้วยค่าตัว ยี่สิบห้า ล้านปอนด์ บอร์นมัธสร้างเซอร์ไพรส์ด้วยการเซ็นสัญญาคว้าตัวจอร์เยเปโตรวิช ผู้รักษาประตูชาวเซิร์บจากเชลซี ด้วยค่าตัวสูงถึง ยี่สิบห้า ล้านปอนด์ พร้อมสัญญา ห้า ปี ที่จะพาเขามาเฝ้าเสาให้ทีมเดอะเชอรี่ส์ในฤดูกาลหน้า เปโตรวิชวัย ยี่สิบห้า ปีเริ่มต้นสร้างชื่อในวงการฟุตบอลจากการย้ายจาก New England Revolution ใน Major League Soccer มาร่วมทีมเชลซีเมื่อปี สองพันยี่สิบสาม โดยค่าตัว สิบสี่ ล้านปอนด์ แต่เส้นทางของเขาในถิ่นสแตมฟอร์ดบริดจ์ไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบ หลังจากลงเล่นให้เชลซีในฤดูกาล สองพันยี่สิบสาม ถึง สองพันยี่สิบสี่ ไป ยี่สิบสาม นัด และยึดตำแหน่งมือหนึ่งในช่วงเวลาหนึ่งภายใต้การคุมทีมของมาริซิโอ โปเชตติโน เขากลับถูกปล่อยยืมตัวไปยังสตราสบูร์กในลีกเอิงเมื่อซัมเมอร์ที่ผ่านมา เปโตรวิชพิสูจน์ตัวเองที่สตราสบูร์กได้อย่างยอดเยี่ยม โดยการคว้ารางวัลผู้เล่นยอดเยี่ยมแห่งสโมสร และช่วยทีมจบอันดับ เจ็ด ในลีกเอิง พร้อมคว้าตั๋วไปเล่นในยูโรปาคอนเฟอเรนซ์ลีก สิ่งที่ทำให้เปโตรวิชโดดเด่น คือความสามารถในการป้องกันประตู โดยเฉพาะการเซฟลูกยิงที่เกินความคาดหมาย ตามโมเดลค่า expected goal on target เขาป้องกันประตูได้มากกว่าค่าเฉลี่ยถึง สิบ ประตู ซึ่งเป็นสถิติที่ติดอันดับ หก สูงสุดในลีกใหญ่ ห้า ลีกของยุโรปเมื่อฤดูกาลที่แล้วครับ ถึงแม้ว่าการจ่ายบอลของเขาจะยังไม่พัฒนาขึ้นอย่างชัดเจน ในช่วงที่เล่นให้สตราสบูร์ก แต่เปโตรวิชก็มีสถิติการจ่ายบอลที่แม่นยำกว่าโรเบิร์ต ซานเชส ผู้รักษาประตูมือหนึ่งคนปัจจุบันของเชลซี ในขณะที่เปโตรวิชย้ายออกจากเชลซี โรเบิร์ต ซานเชสยังคงยึดตำแหน่งมือหนึ่งของทีมต่อไป หลังจากโชว์ฟอร์มสุดยอดในศึกชิงแชมป์สโมสรโลก โดยคว้ารางวัลถุงมือทองคำจากการเซฟสำคัญในนัดชิงชนะเลิศกับปารีสแซงต์แชร์กแมง แม้จะมีช่วงเวลาที่ฟอร์มไม่คงเส้นคงวาในฤดูกาลที่แล้ว แต่ซานเชสยังคงได้รับความไว้วางใจจากสโมสรครับ สำหรับเปโตรวิชการย้ายไปบอร์นมัธคือโอกาสสำคัญในการพิสูจน์ตัวเองในพรีเมียร์ลีกอีกครั้ง เขาจะเข้ามาแทนที่เกป้า อาริซาบาลากา อดีตนายด่านเชลซี ที่ย้ายไปอาร์เซนอลด้วยค่าตัว ห้า ล้านปอนด์ในเดือนนี้ เปโตรวิชที่ลงเล่นให้ทีมชาติเซอร์เบียไปแล้ว เจ็ด นัด แสดงความตื่นเต้นกับการเริ่มต้นใหม่ครั้งนี้ โดยกล่าวว่า ผมมาที่บอร์นมัธเพราะผมอยากเติบโต และอยากเล่นในระดับที่ดีที่สุด ผมคิดว่าเราสามารถบรรลุเป้าหมายได้ด้วยการร่วมมือกับสโมสรแห่งนี้ โดยสิ่งอำนวยความสะดวกเหล่านี้ ผมอยากจะช่วยให้ทีมได้ผลลัพธ์ที่ดี พัฒนาขึ้นทุกวัน และเป็นผู้เล่นที่ดียิ่งขึ้น การเซ็นสัญญาครั้งนี้แสดงให้เห็นถึงความทะเยอทะยานของบอร์นมัธในการยกระดับทีมให้แข็งแกร่งยิ่งขึ้นในพรีเมียร์ลีก เปโตรวิชจะเข้ามาเป็นกำลังสำคัญในแนวรับ และด้วยวัยเพียง ยี่สิบห้า ปี เขายังมีศักยภาพให้พัฒนาอีกมาก แล้วเปโตรวิชจะสามารถยกระดับเกมรับของบอร์นมัธให้แข็งแกร่งขึ้นได้หรือไม่ เขาจะพิสูจน์ตัวเองในพรีเมียร์ลีกได้ดีกว่าที่เคยทำไว้กับเชลซีหรือไม่ มาร่วมลุ้นและติดตามผลงานของจอร์เยเปโตรวิชกับบอร์นมัธกันต่อไปนะครับสาวกสิงห์บลู ไปที่ข่าวต่อไป เรายังคงติดตามความเคลื่อนไหว เรื่องอนาคตของนิโคลัสแจ็กสันกับสโมสรที่มีข่าวไม่สู้ดี เรื่องที่พร้อมโดนปล่อยตัวออกจากทีมซะแล้ว ล่าสุดมีข่าวว่า เชลซีเตรียมช็อกวงการ ยื่นข้อเสนอแลกตัวสุดระทึก หวังคว้าโรดริโก้จากเรอัลมาดริดเข้ามาแทนที่สแตมฟอร์ดบริดจ์ เรื่องมันมีที่มาที่ไปอย่างไร ไปรับชมกันครับ มีรายงานว่าเชลซีสโมสรยักษ์ใหญ่แห่งพรีเมียร์ลีกได้ยื่นข้อเสนอสุดช็อกให้กับเรอัลมาดริดเพื่อคว้าตัวโรดริโก้ปีกดาวรุ่งชาวบราซิลวัย ยี่สิบสี่ ปี ที่กำลังเป็นที่หมายปองของหลายสโมสรชั้นนำอย่างอาร์เซนอลและลิเวอร์พูลในช่วงซัมเมอร์นี้ ข้อเสนอนี้ไม่ธรรมดา เพราะเชลซีพร้อมโยนนิโคลัสแจ็กสันกองหน้าชาวเซเนกัลลงไปในดีลแบบแลกตัวโดยตรง เพื่อหวังปิดดีลให้สำเร็จ ตามรายงานจากเดเฟนซ่าเซนทรัลสื่อสเปน ระบุว่าฟลอเรนติโน เปเรส ประธานสโมสร เรอัลมาดริด และชาบี้ อลอนโซ ผู้จัดการทีม อยู่ในช่วงตัดสินใจเกี่ยวกับข้อเสนอนี้ แม้ว่าโรดริโก้จะเคยถูกมองว่าเป็นนักเตะที่แตะต้องไม่ได้ในทีมราชันชุดขาว แต่สถานการณ์ปัจจุบันอาจทำให้ดีลนี้มีความเป็นไปได้มากขึ้น หลังจากที่โรดริโก้กลายเป็นเป้าหมายของหลายทีม โดยเฉพาะลิเวอร์พูลที่มีข่าวว่า มองเขาเป็นผู้ถูกเลือกเพื่อเสริมทัพในถิ่นแอนฟิลด์ การที่เชลซีพร้อมปล่อยนิโคลัสแจ็กสันซึ่งเป็นหนึ่งในกองหน้าตัวหลักของทีม อาจทำให้แฟนบอลเดอะบลูส์ต้องตั้งคำถามถึงกลยุทธ์ของสโมสร ไอแซคซิโลชาน จากสื่อฟุตบอลลอนดอนได้แสดงความเห็นว่า ข้อตกลงแลกตัวอาจดูน่าสนใจสำหรับมาดริด แต่ผมมองไม่ออกเลยว่าพวกเขาจะอยากได้แจ็คสันเป็นการตอบแทน และยากที่จะเชื่อว่าเชลซีจะยอมเสียผู้เล่นที่ดีที่สุดของตัวเอง เพื่อแลกกับโรดริโก้ ถ้าพวกเขาต้องการเขาจริงๆ คงต้องทุ่มเงินก้อนโตมากกว่านี้
แจ็คสันเองก็ตกเป็นข่าวเชื่อมโยงกับสโมสรอื่น โดยเฉพาะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดและเวสต์แฮม แต่คำเตือนจากเรย์พาเลอร์ อดีตกองกลางอาร์เซนอล อาจทำให้ยูไนเต็ดต้องคิดหนัก พาเลอร์กล่าวกับทอล์กสปอร์ตว่า ด้วยกองหน้าบางคนของแมนยูไนเต็ดในช่วงหลายปีที่ผ่านมา ผมไม่คิดว่าแจ็คสันจะเข้าท้ายระดับสูงได้เลย ขณะที่ซิโลชานยังเสริมว่า ผมมองไม่เห็นว่าแจ็คสันจะพัฒนากองหน้าของยูไนเต็ดได้มากพอ การย้ายไปเวสต์แฮมดูเหมาะสมกว่าสำหรับเขา โรดริโก้ถือเป็นหนึ่งในดาวเตะที่เนื้อหอมที่สุดในวงการฟุตบอลยุโรป ด้วยความเร็ว ความคล่องตัวและสัญชาตญาณการทำประตู ทำให้เขาเป็นที่ต้องการของหลายสโมสร การที่เชลซีกล้าโยนแจ็คสันลงไปในดีลนี้ แสดงให้เห็นถึงความมุ่งมั่นในการเสริมทัพ เพื่อกลับมาทวงความยิ่งใหญ่ในพรีเมียร์ลีก แต่คำถามคือ ดีลนี้จะคุ้มค่าหรือไม่ และเรอัลมาดริดจะยอมปล่อยตัวดาวเตะที่เคยถูกมองว่าเป็นอนาคตของสโมสรหรือเปล่า ในขณะที่เชลซีกำลังเดินหน้าล่าตัวโรดริโก้ ลิเวอร์พูลและอาร์เซนอลก็ไม่ยอมอยู่นิ่ง รายงานเมื่อวันพุธระบุว่าลิเวอร์พูลมองโรดริโก้เป็นเป้าหมายหลักในการเสริมแนวรุก ส่วนอาร์เซนอลเองก็มีข่าวเชื่อมโยงกับดาวเตะรายนี้อย่างต่อเนื่อง การแข่งขันในครั้งนี้จึงไม่ใช่เรื่องของเงิน แต่ยังเป็นศึกแห่งศักดิ์ศรี ระหว่างสโมสรยักษ์ใหญ่ในพรีเมียร์ลีก แล้วคุณคิดเห็นอย่างไร คุณคิดว่าเชลซีควรยอมเสียนิโคลัสแจ็กสันเพื่อแลกกับโรดริโก้หรือไม่ อย่าลืมแชร์ความคิดเห็นของคุณในคอมเมนต์ด้านล่างคลิปนะครับ
ข่าวต่อไปถือเป็นข่าวลือแรงทีเดียว แต่ว่ามันจะเกิดขึ้นไหม แฟนบอลเชลซีลองไปวิเคราะห์กันหน่อยครับ เมื่อสื่อสเปนรายงานว่าเรอัลมาดริดเตรียมล่าตัวเอนโซ เฟอร์นันเดส ด้วยข้อเสนอสุดช็อก หนึ่งร้อยห้าสิบ ล้านยูโร การย้ายครั้งนี้อาจกลายเป็นหนึ่งในดีลที่แพงที่สุดในประวัติศาสตร์ฟุตบอล และเป็นที่จับตามองของแฟนบอลทั่วโลก เราไปดูที่ไปที่มาของข่าวลือนี้กันครับ ตามรายงานจากฟิชาเคส สื่อประเทศสเปนระบุว่าฟลอเรนติโน เปเรส ประธานสโมสรเรอัลมาดริด มีความมุ่งมั่นอย่างแรงกล้าที่จะเซ็นสัญญากับดาวเตะวัย ยี่สิบสี่ ปีรายนี้ หลังจากที่ทีมเคยพลาดโอกาสคว้าตัวเขา สมัยที่ยังค้าแข้งอยู่กับ River Plate โดยเปเรสมองว่าเฟร์นันเดสคือจิ๊กซอว์ชิ้นสำคัญ ที่จะช่วยยกระดับแดนกลางของทีมให้แข็งแกร่งยิ่งขึ้น โดยเฉพาะเมื่อจับคู่กับออริเลียน ชูอาเมนีในตำแหน่งกองกลางตัวรับ ซึ่งเป็นแผนการของชาบิอลอนโซ กุนซือคนใหม่ของเรอัลมาดริด ฤดูกาลที่ผ่านมา เรอัลมาดริดต้องเจอกับความผิดหวัง เมื่อเสียแชมป์ลาลิก้าให้กับบาร์เซโลนา และตกรอบแชมเปี้ยนส์ลีกอย่างน่าช็อกด้วยน้ำมือของอาร์เซนอล ด้วยสกอร์รวม ห้าต่อหนึ่ง การคว้าตัวเฟร์นันเดสจึงถูกมองว่าเป็นกุญแจสำคัญในการทวงคืนความยิ่งใหญ่ในฤดูกาลหน้า เอนโซ เฟร์นันเดส ย้ายจากเบนฟิก้ามาร่วมทีมเชลซีเมื่อเดือนมกราคม สองพันยี่สิบสาม ด้วยค่าตัวสถิติพรีเมียร์ลีก หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด ล้านยูโร หลังจากโชว์ฟอร์มสุดยอดในฟุตบอลโลก สองพันยี่สิบสอง ที่ช่วยให้อาร์เจนตินาคว้าแชมป์โลก ด้วยวัยเพียง ยี่สิบสี่ ปี เขากลายเป็นหัวใจสำคัญในแดนกลางของเชลซีทันที ฤดูกาลที่แล้ว เจ้าตัวลงสนามไปถึง ห้าสิบสาม นัด ซัดไป เก้า ประตูและทำ สิบเจ็ด แอสซิสต์ กลายเป็นนักเตะที่เอนโซ โมเรสกาผู้จัดการทีมเชลซีมองว่าขาดไม่ได้ ด้วยสัญญาที่ยังเหลือถึง เจ็ด ปีกับเชลซี ทำให้การเจรจาครั้งนี้ไม่ง่ายแน่นอน โดยเฉพาะเมื่อข้อเสนอ หนึ่งร้อยห้าสิบ ล้านยูโรของเรอัลมาดริดจะทำให้เฟร์นันเดสกลายเป็นผู้เล่นที่มีค่าตัวแพงที่สุดเป็นอันดับ สาม ในประวัติศาสตร์ฟุตบอล อย่างไรก็ตามมูลค่าตลาดของเขาตอนนี้อยู่ที่ราว เจ็ดสิบห้าจุดห้า ล้านยูโรเท่านั้น ทำให้แฟนบอลต่างตั้งคำถามว่าข้อเสนอสุดมหาศาลนี้จะคุ้มค่าหรือไม่ เพื่อระดมทุนสำหรับดีลครั้งนี้ มีรายงานว่าเรอัลมาดริดพร้อมปล่อยตัวนักเตะบางรายออกจากทีม เช่น โรดิโต เอ็ดวาร์โด กามาวิงกา และฟรานกาเซีย ซึ่งอาจสร้างความไม่พอใจให้แฟนบอลบางส่วน โดยเฉพาะในรายของกามาวิงกาที่ถูกมองว่าเป็นอนาคตของสโมสร แต่เมื่อเป้าหมายคือการคว้าตัวซูเปอร์สตาร์อย่างเอนโซ เฟร์นันเดส การตัดสินใจครั้งนี้อาจเป็นการเดิมพันที่ราชันชุดขาวยอมเสี่ยง การย้ายทีมครั้งนี้จะกลายเป็นดีลที่สะเทือนวงการหรือไม่ หรือเชลซีจะยืนยันปฏิเสธข้อเสนอสุดยั่วใจจากเรอัลมาดริด และที่สำคัญ แฟนบอลราชันชุดขาวพร้อมหรือยังที่จะต้อนรับมิดฟิลด์ระดับโลกคนใหม่ มาร่วมลุ้นไปด้วยกัน แล้วคุณคิดว่าเอนโซ เฟร์นันเดสคุ้มค่ากับค่าตัว หนึ่งร้อยห้าสิบ ล้านยูโรหรือไม่ อย่าลืมแชร์ความคิดเห็นของคุณในคอมเมนต์ด้านล่างคลิปนี้นะครับ แล้วก็กดติดตามช่องของเราเพื่อไม่พลาดข่าวสารวงการฟุตบอลสุดมันของสโมสรเชลซี และพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ